แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยของเล่นของใช้นะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมประดิษฐ์จะมาให้เด็กๆประดิษฐ์กันนะคะ วันนี้เราจะประดิษฐ์กรอบรูปนะคะ มีอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ มี จานกระดาษที่คุณครูทำให้แล้วนะคะ มีกระดาษแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะคะ ใบกิจกรรมเก้า กรรไกร นะคะ กากเพชรใช้ตกแต่งแล้วก็ ดอกไม้นะคะ ใบไม้ ที่จะใช้ในการตกแต่ง กรอบรูปของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตัด กระดาษแผ่นนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นรูปวงกลมนะคะ เด็กๆใช้กรรไกรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อ่า เป็นแบบนี้ได้แบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะนำ วงกลมที่มีรูปของตัวเองนี่ไปติดใส่จานกระดาษเลยค่ะ ทากาวนะคะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษมันติดอยู่แล้ว แปะลงไปเลยนะคะ ตรงอยู่ตรงกลางเลย กดกด อ่ามันก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะตกแต่งขอบด้านนอกของมันนะคะ ใช้กากเพชรก่อนนะคะ ค่อยๆโรยนะคะ เพราะว่ามัน ติด แล้วเดี๋ยวคุณครูจะตกแต่งอีกทีนึงด้วยใบไม้นะคะที่เก็บมา เด็กๆตกแต่งตรงนี้ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อยากทำแบบไหนก็ ทำไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะกรอบรูปของคุณครู เด็กๆจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะให้สวยกว่าคุณครูนี้คุณครูดูรกๆหน่อยนะคะคุณครูก็ชอบสไตล์แบบนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกรอบรูป ง่ายใช่ไหมล่ะคะให้เด็กๆไปทำนะคะเด็กๆแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป มาส่งให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ